น่ารักมากตะกร้านี้ ด้านหลังนะคะ โอ้29 ตาลสวยมากนี่ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งแบบงานสุภาพงานเรียบร้อยก็ใส่ได้นะคะถ้าเป็นแบบสีเข้มเนาะลูกค้าเนาะแต่ถ้าลูกค้าเป็นคนที่ชอบสีผมสีสว่างสีเมลหรือว่าสีตาลทรายจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะเอาว่าเลือกสีที่เราใส่แล้วเรามั่นใจอ่ะจะเลิศเลยนะคะส่วนตัวออมถ้าให้ออมเลือกนะจะเลือกสีคาราเมลหรือไม่ก็ตาลทรายค่ะเพราะว่าออมเป็นคนที่ชอบทำผมสีสว่างมากเลยลูกค้าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจสุดๆนะคะถ้าเวลาใส่สีสว่างเนี่ยจะมั่นใจมากนะแต่ถ้าใส่สีเข้มจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ สีตาลทรายสวยทุกคน น้องน่ารัก ดือ ด้านหลังนะคะ